กรณีของคุณสายเคาะบ้างนะครับคุณสายเคาะมีโรคความดันโลหิตสูงเท่าไหร่ฮะ
280
280แล้วฮะ สอง
280
แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าที่ว่ามีความดันสูงใช่ไหมทำงานอยู่ไม่ได้หยุดเลยใครรถตีมั่ง
ครับ
ใครของที่ตามที่ร้านทุกๆร้านเลย
อือฮึ
พอดียันหัวนิดเดียวแค่ว่าน้องไม่พออะไรแบบนั้นใช่ไหม
ครับเหมือนเวียนหัวนอนไม่พอครับ
พอเป็นหนัก ไปหาหมอว่าความดันสูงมากเลย
ความดันสูง
ค่ะ
มีโรคอื่นด้วยไหมครับ
ตอนนั้นยังไม่มีเลย
ไม่มีมีความดันอย่างเดียวเบาหวานมีไหมฮะ
อย่างเดียว ไม่มี
ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มี
ค่ะ
มีแต่ความดันอย่างเดียว
ความดันอย่างเดียว
อาการคือปวดหัว
ปวดหัวเวียนหัว
หน้ามืด
หน้ามืด
อ่าฮะ
ไปหาหมอว่าความดัน280นอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หมอให้ยากลับมากินยาทุกๆทีเลย
อืม
เวลานอนไม่พอใช่ไหมเป็นอีกต้องทำงานอีก
อือฮึ
เป็นอีกก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอก็ให้ยากิน
ครับ อืม
พอกินยาเสร็จก็เป็นกระเพาะอีก
อืม
ยังไม่รู้ว่าเป็นกระเพาะใช่ไหม
ครับ
เขาว่าถ้าไม่ท้องมันแสบอะไรแบบนี้
ทำไมแสบท้อง
มีอะไรติดในคออะไรน่ะ
ครับ
ไปอยู่ 2-3 วันก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หมอว่าเป็นกระเพาะอักเสบโรคโล่งข้อแบบนั้นแหละ
โรคกระเพาะอักเสบอีกอ่าฮะ
เขาว่าให้กินยาที่ติดกับคอนั่นหาย
ครับ
กระเพาะก็หายกินยาตลอดเลย
คือทุกอย่างใช้ยาในการที่จะบำบัดอาการทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนหาอาจารย์ว่ายาที่คุณสายเคาะไปหาหมอแล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลให้เนี่ยน่าจะเป็นยาอะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นยาลดความดันเลือด ซึ่งยาลดความดันเลือดเนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์หลายๆแบบนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นลดการทำงานของหัวใจบ้าง อาจจะไปขยายหลอดเลือดบ้าง
อือหือ
อาจจะไปจับกับตัวรับ ที่ไปเกาะแล้วทำให้หลอดเลือดบีบตัวบ้าง
ครับ
มันมีหลายกลไกนะ
อืม
ก็คงจะเป็นยาพวกนี้แต่เราไม่รู้ว่าหมอให้ยาอะไรบ้าง
ครับ
เนื่องจาก การให้ยาความดันโลหิตเนี่ยมันจะเป็น step แรกเขาจะให้อะไรบ้าง
อ๋อ
ถ้า step แรกให้แล้วยังไม่ดีขึ้น เขาก็จะเพิ่มยา
ครับ อือหือ
แล้วก็เติมยาไปเรื่อยๆท้ายที่สุดขึ้นต้นอาจจะกินอย่างเดียว
ครับ ครับ
แต่ถ้ารุนแรงมากถึงขั้นสุดท้ายก็
เป็น 10
4 อย่าง 5 อย่างค่ะ
<laughs> ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็น step step
ไปเข้า
ขึ้นอยู่กับอาการค่ะ
ครับเข้าโรงพยาบาลครั้งละกี่วันครับ ตอนนั้นที่ไปอยู่นอนอยู่โรงพยาบาล
ทีนึง อ่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแต่
ความดันลดลงไหมครับ
ลดลงแต่กินยายังไม่หยุดเลย
ก็ยังต้องกินต่อไป
ต่อไป
คุณหมอก็สั่งให้กินตลอด
ค่ะ
นะครับเป็นยาน่าจะเป็นยา ควบคุมระดับ
เป็นยาลดความดันเนี่ยนะคะ นั่นก็คือไปทำให้หลอดเลือดมันไม่หดตัว
ครับ
หรือลดการทำงานของหัวใจลง
ครับ
ก็จะเป็นยากลุ่มนี้หรือว่าอาจจะเพิ่มยาที่ขับปัสสาวะ
เป็นยากลุ่ม อืม
เพราะว่าคนที่ความดันสูงเนี่ยเขาจะลดปริมาณน้ำในร่างกายลงถ้าสูงมากๆนะก็ให้ยาขับปัสสาวะออกไป
ครับ ครับ แล้วมันจะมีผลกับโรคกระเพาะอย่างที่คุณสายเคาะเป็นด้วยเหรอฮะอาจารย์
จริงๆมันจะไม่ค่อยสัมพันธ์กับโรคกระเพาะหรอกนะฮะแต่เข้าใจว่าอาจจะทำงานเครียด
ครับ
พอรู้ว่าตัวเองเป็นความดันต้องกินยามันเกิดความเครียดขึ้นมาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวและความเครียดอันนี้แหละที่ก่อให้เกิดโรคกระเพาะขึ้นมา
อืม ครับเครียดไหมครับ
เครียดมากเลย
เครียดมากกังวลอะไรฮะ
ทำงานพอดีแฟนก็ไม่สบายเลยเป็นปีนอนอยู่เลยนะ
ครับ
ทำงานคนเดียวเลี้ยงลูก3 คนเรียนหมดเลย
อืม
ตอนทำขนมอะไรนะ ทำโรตีคนนี้ไปส่งที่ร้าน
ทำโรตีเป็นแม่ค้าโรตีใช่ไหมฮะอ่าฮะแล้วต้องทำยังไงฮะมันต้องทำมากขึ้นหรือว่าจะต้อง
ทุกค่ะ ค่ะ ค่ะ ทำมากขึ้น
เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ
แต่ ข้าวเหนียวต้มนี่7 กิโลวันหนึ่งหมด
อะไรนะฮะ
7 กิโลข้าวเหนียวต้ม
7 กิโล
ค่ะ
วันละ7กิโลแล้วก็ต้องขายให้หมด
ค่ะ ขายให้หมด
อือฮะ
ทำคนเดียวด้วย
ครับไหนจะมีโรคความดันขึ้นมาอีกก็เลยเครียดนะครับมีอาการอย่างอื่นตามมาด้วยเห็นบอกว่าชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า
ค่ะ ชามือนี่ชาหมดเลยเวลา อะไรนะ เว
เวลาขยำ
ขยับไม่ได้เลย
เพราะโรตีต้องนวดนะฮะต้องนวดแป้งนะฮะ
ค่ะเราติดตนวดมากๆเลย
อืม
ถ้านวดไม่นั่นก็ทำไม่ได้นะ
ก็นวดไม่ได้ แล้วทำยังไงฮะตอนนั้น
ไปหาหมออีกหมอให้ยากินอีก
ไปหาหมอหมอก็ให้ยาอีกมียากินอย่างเดียวเหรอฮะ
ยากินอย่างเดียวยา
แล้วหมอสั่งไหมครับว่าให้ทำยังไงให้พักผ่อนหรือว่า
หมอว่าให้อะไรนะบันบาดมือแบบนี้กรรมอะไร
ให้กายภาพ
กายภาพ
ด้วยท่าไหนฮะ
อันนี้
ให้กาย
ตอนนี้ได้กรรมแล้ว เมื่อก่อนยังไม่ได้เลย
ครับ อ๋อแต่ก่อนกำไม่ได้เลย
กรรมไม่ได้เลย
อ้าวแล้วนวดโรตียังไงอะฮะ
นั่นแหละนวดโรตีนวดได้แล้วแหละนิดเดียว
นวดได้เออ
แต่ทำถ้าทำไม่ได้เราจะกินอะไรลูกเราเรียนอีก
โอ้คือถ้าตอนนั้นเนี่ยเจ็บถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีรายได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำให้ได้
ทำให้ได้
เจ็บก็ต้องทำ
ต่อทำ
ความดันเป็นยังไงครับตอนนี้
ความดันปกติ
เหลือเท่าไหร่ครับ
120
120นะฮะจาก280นะครับเหลือ 120นะฮะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
ไปทำอะไรอย่างอื่นนอกจากกินบิมไหมฮะบอกได้
ฮะไม่มีไม่กินเลยไม่กินเลย
ไม่มีนะฮะบิมอย่างเดียวเลยนะครับความดันลดลงปกติ
ค่ะ ปกติ
และโรคกระเพาะล่ะครับ
กระเพาะก็ไม่นั่นแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรปกติ
และนิ้วมือนิ้ว
อยู่ได้กรรมเลยป่ะ
กำได้นวดสบาย
ค่ะ
ไม่ปวดไม่เจ็บ บิมเข้าไปทำอะไรในตัวของคุณสายเคาะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็บิมเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่อาจารย์วิลาวันเป็นผู้ทดสอบนะคะ
ครับ
มันก็จะไปทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยดีขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นหลอดเลือดที่เคยหดตัวทำให้ความดันสูงเนี่ยเมื่อมีความยืดหยุ่นดีขึ้น นะฮะการไหลเวียนของเลือดก็มันก็จะเป็นปกตินะฮะ ถ้ามันไม่หดตัวความดันมันก็จะลดลงนะฮะ และอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่อาการชาหรืออาการปวดอะไรพวกนี้หายไปก็จะเป็นเพราะว่าเนื่องจากหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้นเลือดก็ไหลเวียนไปเลี้ยงตามปลายนิ้วมืออะไรนิ้วเท้าอะไรได้ดีขึ้นอาการชาอาการปวดอะไรพวกนี้ก็จะหายไปด้วยนะฮะ
ครับผมและโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะนี่ก็อย่างที่ตอบเมื่อกี้นะคะ
ครับเหมือนกัน
เหมือนกันก็คือว่ามันมีผลลดการอักเสบแล้วก็มันไปลดปริมาณของ
ครับ
TH2
อืม
ซึ่ง TH2 นี่ก็เป็นสาเหตุของโรคอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์เลคเชอร์ไปเมื่อกี้ของโรคต่างๆเยอะแยะนะคะ
ครับ ครับ คราวนี้ความเครียดก็ไม่มีแล้วสิฮะ ความดันลดลง
ลดลง
ไม่ปวดหัวไม่มึน
ไม่มีแล้วตอนนี้ปกติแล้วปกติ
ไม่มึนแล้วตอนนี้บิมอยู่วันละเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้4 ขวดแล้ว
วัน
กินวันละ
ละกี่เม็ด
4 เม็ด
วันละ4 เม็ด
ค่ะ
นะครับปริมาณนี้พอเหมาะหรือยังครับอาจารย์พิเชษครับ
ในช่วงที่อาการรุนแรงนะครับ4
ครับ
เม็ดก็ผมคิดว่าพอเหมาะ
อือฮึ
แต่เมื่ออาการดีขึ้นแล้วเราลดปริมาณลงมาได้ครับ
ลดได้นะครับทุก
นะลดเหลือ 1 เช้า 1 เม็ด ก่อนนอน 1 เม็ดหรือจะก่อนนอน 2 เม็ดอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ก็ได้เอาละครับและนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองท่านนะครับทุกวันนี้มีความสุขดีแล้วนะครับก็ขอให้บิมต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับสองท่านด้วยครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ